สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวลาวสาวปิ่นมาเที่ยวงานพี่น้องมื้อนี้
งานบ้านธาตุอิงฮังพี่น้อง
งานพระธาตุอิงฮังพี่น้อง ครั้งแรกสาวปิ่นที่ได้มา
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งพี่น้องของแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศคนหลายส่ำใดมื้อนี้
ก่อนเข้าไปธาตุอิงฮัง เฮาสิพาพี่น้องเลาะชมเบิ่งในงานพี่น้อง ไปพี่น้องไป
ไป ก่อนเฮาสิเข้าไปพี่น้องเอ้ย เอาพาชมบรรยากาศข้างนอกก่อนพี่น้อง ว่ามีหยังน่าสนใจแน่พี่น้อง โอ้ บั้งข้าวหลามพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อพี่น้อง พาชมก่อนพี่น้อง เป็น นี่พี่น้อง ของฝากจากเมืองไซบุรีพี่น้อง เป็นยานวดพี่น้องเอ้ย น้ำมันแก้ปวด
ปวดเมื่อย
มันแก้ปวดเมื่อยของลาวครับพี่น้อง อ่ะ สาวปิ่นเอาชุดหนึ่ง <laughs> ไปพี่น้อง ไปต่อ ไปชมต่อพี่น้อง นี่พี่น้อง มีหยังนี่นะ ไป งามแท้นี่ เป็นทำจากไม้พี่น้อง งามๆ มันแม่ค้าขาย แนวเกาลัง
แนวเกาลัง
<laughs> เกาลัง อันนี้เป็นขันพี่น้อง โอ้ ขันเงินหรือขันทองแดงพี่น้อง งามๆ บ่ฮู้ว่าดอกหยังพี่น้องเว้ย
งาม
สีขาวงามๆ
สองอัน
แม่ไอ้หลัง ฝากช่องไอ้หลังเลยพี่น้อง ฝากช่องไอ้หลังนำ
เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งพิธีไอ้ประเพณีลาวเนาะพี่น้อง แห่ปราสาทผึ้งพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปกันเลย
พ่อครอบครัวพี่น้องมากัน
มี ใส่เพียงบูชาพระรัตนตรัยญาติโยมทั้งหลายสาธารณทั้งหลายเอาเชิญนางก่อนมาแล้วจังว่างเนาะนะครับเอาที่ได้แห่ปราสาทเพิ่ง เอาจะ มอบกันว่า ต่อไปจะได้มอบพิธีทางศาสนา ทางพ่อใหญ่ศิริวัฒน์พ่อใหญ่กิตตี้เจ้ากรมชาวเราศิริวัฒน์พร้อมด้วยคณะได้นำพาได้ขับเคลื่อนต่อไปขอถือเป็นเกียรติ
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ เข้ามาในธาตุ สาธุแม่จอยสาธุนะ
อิมินา สกา เรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อะระหังสัมมา สุขีสุขรัตนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา วิสุงวิสุงรัตนา
360 องศาพี่น้องคนเต็มไปเลย
เนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ไปเรื่อยๆ เขาเรียกเรียนเด้อครับอยู่เต็มได้หมดแล้ว แต่กะทิข้าวเบิ่งเด้อ เชิญญาติโยม เดินไปตาม โอ้ เรื่องได้ดีเนาะ จากเรื่องที่ตะเวนตก จากเรื่องไปเรื่อยๆญาติโยมเนาะ เรื่องไปเรื่อยๆสามรอบแล้วก็เข้าไปว่างอยู่ ทาง ข้างเนาะแต่ว่าเขาเรื่องไปเรื่อยๆ ส่วนทาง ตึกสังฆาก็จะมีการนำแล้วก็ ครูบาอาจารย์ ให้วัดทั้งหลายก็จะนำขึ้นเนาะ เดี๋ยวประธาน เอาเลื่อนไปเรื่อยๆเด้อญาติโยม ได้สามรอบ แล้วก็ เบิ่งเอากันได้บ่มีอากาศหายใจเป็นลมก็มีเป็นกระบวนการ ยังนั่งเรียบร้อยแล้วว่า ญาติโยมเนาะ ตอนนี้กำลังลงตัว ที่ยังไม่ได้จะได้ส่งเสียงออกมาได้ เพิ่นเรียนแล้วการนำของครูบาอาจารย์พระมหาเถระเจ้าเรียนแล้ว ได้ นำพา ในวันการเย็น มีลมพัด ทาง เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง โดยเฉพาะชาวแขวงสะหวันนะเขต หลายคนก็มาเบิ่งมาขอประสบความสำเร็จ
เนาะ นึกเอาปรารถนาเอาเด้อ ได้บุญคือกันเนาะ ทางด้านวงนอกก็ดี หรือว่าวงหญ้าเนาะ ตามหญ้าเฮาไปก็ได้เนาะ ตื่นเสียงบ่จักว่า เอา เป็นหยังเด้อ เอาไปเนาะ ญาติโยมเฮา เนาะ คันได้ยินเสียงแล้ว ญาติโยมเฮาก็เข้าไปเด้อ ทางด้านวงในเนาะ ทั้งกัน ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาแหละ แล้วก็ทั้งการนำเพิ่นแน่ก็หลายพอแล้วแล้วแหละเนาะ สะนั้นสิได้ไปขัดกันไปจุกันแล้วสิได้ บ่ฮู้ได้จักหอบจักหอบจักหอบล่ะ เฮาอยู่วงนอกเฮาก็สิฮู้แน่ว่าเฮาหอบได้อย่างใด ส่ำใดเนาะ เฮาก็สามหอบสามที่ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณแก้วสามประการ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์เนาะ ปรารถนาเอาญาติโยมเฮาเด้อ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เบิ่งแยงอยู่เนาะ เพิ่นจัดระเบียบให้ บ่แม่นหยังดอก เพิ่นก็อยากเบิ่งความ สร้างความระเบียบเนาะ ถ้าเฮาเข้าไปหลายหลายก็จุกันเนาะ สะนั้นเฮาย่างตามวงนอกก็ได้ บ่เป็นหยังเนาะ ก็อยู่ในเขต บริวารของพระธาตุเฮาคือกันเนาะ เฮาก็อยู่ด้านภายในเนาะ นี่ มาเสริมอีกก็เข้าไปในอีก คักได้เนาะ สะนั้น ญาติโยมเฮากำลังเข้ามาเนาะ กำลังเข้ามากะย่างมาทางด้านแคมสามเณรเฮา ย่างภายนอกมันก็ได้เด้อ เนาะ บ่เข้าไปจุทางในก็ได้เนาะ ทางนอกก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ตอนนี้ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮา พระมหาเถระเจ้าเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะ ส่วนญาติโยมก็ สามรอบเด้อ คันสามรอบแล้วก็เอาไปวาง ปราสาทเพิ่น ขันบังเอิญ เพิ่นอยู่ในขันบังเอิญ อยู่ในขันบังเอิญ แล้ว พร้อมด้วยการนำ ภาคนั้นของพระเจ้า
ຍາດໂยມເຮົາກຳລັງເຂົ້າມາສະຖານທີ່ພະທາດເຮົາກະອອກມາທາງວົງນອກພີ້ກະໄດ້ເດີ ບໍ່ເຂົ້າໄປທາງດ້ານວົງໃນເຮົາເນາະ. ເພາະວ່າທາງພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານກະຫຼາຍແລ້ວ ທາງການນຳເຮົາ ທີ່ເປັນຮອບນ້ອຍແດ່ ເຮົາເຂົ້າໄປຫຼາຍແລ້ວກະຈຸກັນໄດ້ ມັນຊິຍາກເດ້ເນາະ. ສະນັ້ນອອກມາທາງດ້ານວົງນອກກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ໄດ້ເບິ່ງນຳກັນຍາດໂຍມເຮົາ ມັນກໍຊິໄດ້ຮູ້ແດ່ ມັນກໍພ້ອມແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າມາກັນໄປອະນຸໂມທະນາ ຍາດໂຍມເຮົາໄປອອກວົງ ຄັນເຮົາໄປເຂົ້າວົງໃນ ທາງດ້ານ
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດແຫ່ປາສາດເຜິ້ງເນາະ ຕາມປະເພນີພີ່ນ້ອງ
ຢູ່ພະທາດອິງຮັງ ຢູ່
ພະທາດອິງຮັງ
ສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງ.
ບັນຍາກາດກໍຄຶກຄື້ນພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍໆເນາະ.
ຄົນເລີ່ມຫຼັ່ງອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ວັນນີ້ກໍຊິໄດ້ກັບກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ່າວລາວສາວປິງກໍຊິໄດ້ກັບກັນແລ້ວ. ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ບ່າວລາວນຳເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.